โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 4 ตัวแทนเยาวชนชายและหญิงจากทั่วประเทศทั้ง 16 คน เรามาทำความรู้จักกับหนึ่งในว่าที่สามเณรน้อยของเรากันเลยครับ
ทันใดนั้น อาจารย์เรวัตก็เดินมาแล้วบอกว่ากาโต้ทำไมหน้าเละแบบนั้นน่ะ กาโต้ก็บอก ทันใดนั้น กาโต้มีสีเขียวออกมาจาก เต็มตัวเลย และกาโต้ก็เป็นเกโรโรแล้วก็กระโดดหายตัวไป
น้องปาร์ตี้ ปาฏิหาริย์จิรบุญไพศิลป์ไม่ใช่เป็นแค่เด็กที่สนุกสนาน ร่าเริง และตลกเพียงเท่านั้น แต่หนุ่มน้อยคนนี้ยังมีความเป็นผู้นำในชั้นเรียนอีกด้วยนะครับ
นักเรียนทั้งหมดประนมมือ กราบ สวัสดีครับคุณครู
เขาเป็นเด็กที่รู้กาลเทศะ พูดจาดีแล้วก็ใช้คำพูดที่สุภาพ และที่สำคัญก็คือเขาเป็นที่รักของเพื่อนๆในห้อง เพื่อนๆจะโหวตให้คุณปฏิหารเนี่ยเป็นหัวหน้าห้อง
ทันใดนั้น10 ปีผ่านไปปองวุฒิเริ่มมีหนวดขึ้นเต็มหน้า แล้วปองวุฒิกำลังประชุมว่าทำไมห้องน้ำถึงตัน เน็กเป็นสภาชั้นสูง เข้าไปบอกว่าเราควรจะให้ปาร์ตี้มาขัดส้วมนะ
ปาร์ตี้เป็นคนที่ตลกครับ แล้วก็ เป็นหัวหน้าห้องที่ดีครับ แล้วก็ มีน้ำใจครับ
การที่เราตลกอารมณ์ดีครับ เพื่อนจะได้คุยกับเราแล้วสนุกเราก็จะได้มีเพื่อนเยอะครับ
และด้วยความที่น้องปาร์ตี้เป็นเด็กที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีเพื่อนมากมาย เมื่อน้องปาร์ตี้มีเวลาว่างจากการเรียน เขาจึงเลือกที่จะเล่นฟุตบอล นั่นก็เพราะจะได้เล่นพร้อมกับเพื่อนหลายๆคน
ชอบเรียนศิลปะกับห้องสมุดแล้วก็อิสระครับ ฟุตบอลบางครั้งก็คุยกับเพื่อนนะครับ เรื่องตลกบางครั้งก็วาดรูปกับเพื่อน
ความร่าเริง อารมณ์ดีของน้องปาร์ตี้ นั้นอาจเกิดมาจากการเลี้ยงดูที่อบอุ่นของครอบครัว ด้วยความเข้าใจนั่นเองครับ
เขาก็เป็นเด็กสดใสร่าเริงตลอดเวลา วันนี้ดูหนังเนี่ยมันก็มีเรื่องราวถ้าอย่างคุณพ่อชอบหนังแบบแอคชั่นไซไฟเนี่ยพอดูกัน3คนมันก็จะมีมุมมองคำถามมันถามแม่ถามเรื่องนึงถามพ่อถามเรื่องนึงเรื่องหนังก็ทำให้ตอบโจทย์ในบ้านเลยแล้วก็ เป็นเรื่องที่แบบทำเป็นกิจวัตร
ผมก็ได้คำบางคำที่เราไม่รู้จักเช่นคำอังกฤษนะครับ บางครั้งเราก็ดูหนังแบบซาวด์แทร็กแล้วเราก็จะได้รู้ศัพท์อังกฤษใหม่ๆอะครับ
ด้วยความที่น้องปาร์ตี้เป็นเด็กที่ชอบศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ ดังนั้นความตั้งใจแรกของการบรรพชาเป็นสามเณรในครั้งนี้ คือการเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิต
อยากได้รู้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็อยากได้รู้เพื่อนใหม่ๆอะครับ เพราะว่า บวชมันไม่ได้ชั่วอายุคนนะครับ มันได้แค่ป.1 ถึงป.4 อะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเวลาที่มีค่าแล้วผมอยากบวชครับ
อย่างน้อยก็ตอบโจทย์พ่อในอดีตว่าเคยอยากจะบวชคุณแม่ไงอย่างน้อยตอนนี้ลูกของตัวเองอ่ะเป็นหลานมาบวชให้คุณย่าแทนคุณย่าต้องดีใจ
หากมองแต่เพียงบุคลิกภายนอก น้องปาร์ตี้ก็ดูเป็นเด็กที่สนุกสนานร่าเริง แต่ถ้าได้พูดคุยและมองลึกไปในจิตใจ จะพบว่าเขาเป็นเด็กที่ช่างคิด ช่างเก็บรายละเอียด และเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว
บางครั้งก็ดูเหมือนว่า เขาแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยนะ แต่โดยทางลึกแล้วเนี่ยเขาตอบบางเรื่องแล้วงงรู้ด้วยเหมือนกันก็เป็นแง่บางแง่มุมที่คาดไม่ถึงนะก็จะมีในตัวเขา
ส่วนมากใน AAC หรือที่เราเรียกว่าอาเซียนนะครับ สมมติว่าลาวกับไทยอะครับเขา ไทยก็จะพูดภาษาลาวไม่ได้ แต่ถ้าไทยพูดภาษาอังกฤษได้แล้วลาวก็พูดภาษาอังกฤษได้อะครับ ก็สามารถคุยกันได้อะครับ
ปาร์ตี้เป็นคนที่ชอบเก็บรายละเอียดก็จะเก็บรายละเอียดของทุกๆคนนะฮะเวลาคุยด้วยมีคำพูดทุกหยดน้ำตาของแม่ผมก็ใช้นี่ก็ไม่หมด
หยดน้ำตาของแม่หยดหนึ่งอะครับ ถ้าเรามารู้ตัวอีกทีแล้วมันก็ไม่สามารถทดแทนได้อะครับ
ไม่น่าพี่ไม่เคยได้ยินเลยเพราะเป็นของแม่นี่เองเวลาเตือนเขาให้ทำไมทำงี้อ่ะ ป๊าป๊าคนเรามันผิดพลาดกันได้
ทุกความผิดพลาดมีทางออกแต่ทุกทางออกก็มีความผิดพลาด
พูดเอง
ในมุมมองของคุณพ่อ คุณแม่ก็ตั้งใจอยากให้น้องปาร์ตี้ได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเอง
สิ่งที่เราคิดว่าได้แน่นอนพอสมาธิของเขา จะมาเติมเขาจากที่เขาทำอะไรที่ชอบทำสั้นแล้วหยุด อยากให้เขาทำยาวอีกนิดหนึ่งนะ
ในครั้งนี้ที่ผมบวชผมจะบวชให้เป็นส่วนกุศลให้พ่อแม่ครับ แล้วถ้ามีโอกาสผมอยากให้พ่อแม่เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์นะครับ